ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่หารือแนวทางในการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้กับผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอ เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำคณะหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ ประชุมหารือแนวทางในการปฏิบัติงาน ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ให้กับผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานพื้นที่ ให้สอดคล้องในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน สำหรับแนวทางในการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนในพื้นที่ครั้งนี้ประกอบด้วยการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ การรักษาความสงบเรียบร้อย การปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ การขับเคลื่อนงานพระราชดำริในพื้นที่ งานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติในพื้นที่ งานวางระบบผังเมืองและผังภูมิสังคม งานพัฒนาคุณภาพชีวิตและการสร้างรายได้กับชุมชนในพื้นที่ การแก้ไขปัญหาในที่ดินทำกิน การบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของงาน งบประมาณ ระบบการดำเนินงาน และงานบริหารบุคลากร งานด้านสาธารณูปโภคในพื้นที่ และการพักชำระหนี้เกษตรกร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จะได้นำคณะลงพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรี ในช่วงวันเสาร์และอาทิตย์ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในการให้บริการพี่น้องประชาชน โดยกำหนดในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง อำเภอ คืออำเภอลำสนธิและอำเภอชัยบาดาล วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่อำเภอโคกเจริญและอำเภอสะโบด วันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่อำเภอท่าหลวงและอำเภอพัฒนานิคม วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่อำเภอหนองม่วงและอำเภอโคกสำโรง วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่อำเภอบ้านหมี่และอำเภอท่าวุ้ง สุดท้ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่อำเภอเมืองลพบุรีครับ